สวัสดีจ้าโอ้คือทอดหาหิงได้เลขแตกคักแตกแน่แตกมุนอีปุยเอาโลด
อ่า <laughs>
โอ้ย มีแต่โอ้ยโอ้ยหยังมาตี้โอ้ยเอาบ่ได้
อ่า
เอฟ ซี บอกให้ตามตามปล่อยแต่โตเก่าบ่ค่อยปล่อยตัวใหม่ดิ
เอาตัวใด
ต่าง ต่างประเทศน่ะ
โอ้ครับผม
แตกซะแตกซ้ายอีหลีเด้แตกฮอดสามโตน้อยก็แตกไปต่างประเทศลาวก็แตก
อืม อ่า
แตกแต่เบอร์โทรแม่อยู่นี่นะ
โอ้
ฝันเกี่ยวว่าอุ๋งอิงโทรมาหาน่ะเพิ่นแตกเลขต่างประเทศก่อนเห็นบ่บัดนี้
อืมแต่ว่าอุ้ย
เบอร์โทรแม่น่ะแตกต่างประเทศตลอดเลย
อ่า
เมื่อวานก็แตกอีกบัดนี้ปล่อยแปดเก้ากับเก้าห้าเก้าหนึ่งอ่ะ
ครับผม
บัดนี้บอก เอฟ ซี เน้นอันห้าเก้าหนึ่งพะนะปากนะมหาเฮง
ครับผม
ปากแม่มีเส้นเนาะแม่แม่บอกว่าเก้าห้าหนึ่งแล้วก็ถ้ามันดังหาหนึ่งก็ต้องซื้ออันไอ้ยังเกาะห้าเก้าหนึ่ง
ครับผม
มันได้ออกเก้าหนึ่งกับแปดเก้าเบอร์โทร
อ่า อ่าแปด อืมอ่า
บาทนี่อัน <laughs> แม่ลืมบอกมหาเฮงว่า
ครับ
เพิ่นโทรเอ้อุ๋งอิงโทรมามันสิเป็นเบอร์โทรนะเลขใหญ่เฮาเนาะ
โอ้โทรมาหาแม่ตี
โทรมามื้อนั้นน่ะงวดเฮาออกต่อเฮาออกงวดกลางงวดแม่เฮาบอกกันที่เท่าใดเฮาปล่อย
โอ้เอามื้อนี้มาสรุปโค้งสุดท้ายแม่
โค้งสุดท้ายฝันดีแล้วเมื่อวานนี่เนาะเมื่อวานนี่แม่ไปนั่งอยู่หลังบ้านเนาะ
อ่า ครับ
นกน้อยตัวนั้นน่ะมันเพิ่นมาฮ้องปูดำ
ห่วย
แม่เลยว่างวดที่แล้วเราก็มาฮ้องนี่
อืม
แม่ก็เลยอธิษฐานว่าให้ให้เลขแตกสามตัวเด้องวดนี้ลูกสิไปเกี่ยวเขาสิไปเลี้ยงเราให้ใกล้ตัววางสี่หลังหานี้
ครับ
อืมฮอดเวลาสิไปเลี้ยงเราให้ใกล้ตัวปู่แล้วเด้ให้ถือสามตัวเด้อซั่นเนาะ
โอ
ไปเกี่ยวเขาตากเขาสิไปเลี้ยงซั่นเนาะ
้ เออครับผม
ปีใหม่แล้วเขาจังค่อยแห่หอโฮงกันม่วนๆมาตั้งให้ปู่เนาะมันบ่ทันมีหม่องตั้งท่านเกี่ยวเขาเลยเลยเอิ้นบอกเรานะ
เอา เอาเขาหน้าปลาแล้วตีแม่
แม่นเราก็บ่ยอมหนีเด้มาหาเฮง
ครับ
อืมบัดนี้ให้แตกเด้อให้ลูกฝันดีๆพะนะตกแรงมาบัดนี้เอาฝันบัดนี้
โอ้
ตกแรงมาฝัน
ครับ
ฝันว่าไปสอนกุ้งกับหลานมันเลี้ยวลงไปน้ำไม่แต่ปลาซิวได้หนองน้ำนะมาหาเฮง
อืม
อืมแม่เว้าหลายมาแม่ฝันเนาะ
ครับ
อืมฝันก็ต้องเว้าตามฝันเนาะ
อ่าครับผมมามาหลดแม่ว่าเป็นหยัง
แล้วนี่ก็ ลงไปสอนพะนะลงไปสอนกับหลานมันมีแต่ปลาซิวเดี๋ยวลงไปหนองใหญ่ๆจังได๋ขึ้นมามีแต่อีกุ้งตัวใหญ่มาหาเฮงเอ้ย
โอ้แนบลงไป
มีแต่อีกุ้งแม่ไข่ฮะ
แนบลงไปเห็นปลาซิว
เดี๋ยวลงไปเห็นปลาซิวบัดลงไปสอนแท้ๆได้อีกุ้งขึ้นมามีแต่ตัวกุ้งเขาเลี้ยงตัวใหญ่ๆไหม
โอ้สอนขึ้นมาได้เป็นกุ้ง
แม่นเป็นกุ้งตัวบักใหญ่ มันเป็นกุ้งน้อยดิ
ครับผม
กุ้งมันก็เก่าเนาะ
แม่นแม่
มันสิเป็นเก่าแล้วกุ้ง
อืมน้ำเก่า
บัดนี้แม่เลยลูเมียลูเมียแม่ลูเมียตีสามเก่าแล้วบัดนี้
โอ้
ลูเมียตีสามรับไปอีกบัดนี้มาหาเอง
ครับผม
ยังเปียเอาหลานเนาะรับไปอีกบัดนี้
อ่า
ฝันบัดเนี่ย
อืม
ฝันว่าขับรถฟอร์ดอีกแล้วบัดนี้รถสีส้มรถฝันจำได้คักเลยแม่มันนี่จำได้คักเพราะงวดว่าหัน
โอ้
ขับรถฟอร์ดเลนเจอร์คันนี้ล่ะไปหยังบุ
อ่าอ่า รถ
รถรถแมคโครเขาตักดินอยู่ไปถอยดากไปเขาเป็นตักถือทั้งดากรถแม่เนี่ย
โอ้ตัด
ไปตักถือเออถือดากรถวันนี้มีคนโดยสารสองคนนั่งมานำ
อ่า
วันนี้แม่ก็โดดออกจากรถแม่ว่าเป็นหยัง
ครับ
วันนี้แม่ก็เลยว่าอุ้ยคนโดยสารอยู่หันลุงอยู่หันสองคน
เอาผู้มานำ
เพิ่นสิเป็นหยังบ่ล่ะหึวันนี้แม่เลยไปรถแม่พ่อแม่พ่อซอจกซอจกมันสิถือคนโดยสารแม่แม่คือมาบอกซาแท้โอ้ยหนูขนคิงลุกนะเขาว่าเนี่ย
โอ้
วันนี้โอ้ยแม่บ่กล้าเบิ่งดอกนี่แม่เพิ่นตายเดี๋ยวตีเพิ่นนะ วันนี้แม่ก็เลยเงียบเขาเลยมามันรถแมคโครคันนั้นมันเป็นเด็กน้อยครับบัดนี้ห้ามไงมันเด็กน้อยครับรถแมคโคร
ครับ
วันนี้แม่เลยเปิดประตูออกมาเบิ่งแย้มมึงน้อยๆเลียดอาบตัวมาหาเฮงบัดนี้
โอ้
สองสองมือเนี่ยดิ้นแนวแนวแนวอยู่ภาษาสองคนน่ะ บัดนี้แม่เลยว่าโอ้ย อันข่อยเฮ็ดประกันไว้อยู่ดอกว่าสิแม่ว่า
เออประกัน
อาจจะเป็นตายเฮ็ดจังใดพะนะ
เออ
บัดนี้เสียงภาษาเอิ้นมาบอกว่าเฮ้ยคนบ่ตายแต่คนสาหัสพะนะมาหาเฮงว่านะ
ครับผม
บัดนี้ แม่ก็เลยมาหาแฟนแฟนนั่งแฟนก็บ่ด่าแม่เด้บ่ปากบ่จริง
อ่า
แม่เลยรู้เมียบัดนี้
ครับผม
ก็รู้เมียปั๊บก็ได้ถามผัวเฒ่าเจ้าฝันบ่ซั่น เฮ้ยข่อยฝันสองคืนติดกันข่อยได้คักก็เจ้าอีกพะนะมาหาเฮงนี่ก็ได้
โอ้คุณพ่อคุณฝันแม่นนี่ว่าหันกระไดเนาะแม่
แม่นหั่นล่ะอันข่อยได้คักก็เจ้าอีกตัวใดซั่นเนาะ <laughs> คำถามถามเนาะ
เออ
สิบสองพุ่นนะ
โอ้
อันปล่อยตอนปล่อยตรงว่าเขาปล่อยหกหนึ่งสองเนาะ
โอ
นั่นล่ะ
้
บัดนี้ แม่เลยว่าโค้งสุดท้ายเขานี่ให้เน้นรถปอดซะแม่มั่นใจขันฝันเจียวเฮ้ยมั่นใจครับแต่ตอนนี้
อ่า
เน้นเขียนมาสิบอก
อ่า
เออห้าสามเก้าห้า
เอาทะเบียนรถเนาะแม่เนาะ
แม่นห้าสามเก้าห้าตัวเก่าเขาน่ะ
เอา
สามเก้าห้า
ห้าสามเก้าห้า
เออเบอร์โทรแม่ก็ ไอ้อีหยังก็ไอ้เออเนี่ยก็ได้
สาม เก้า
แปดไปสามแปดเก้า
อ่า
เป็นแตกต่างประเทศซุมือมันติแตกไทยแน่นอนเลยลางแม่ว่ามั่นใจแปดเก้า แปดหกกลับหัว
อืม อ่า
ล่าง
ครับ
ล่างแปดหกแปดเก้า
อ่า
บาทนี้ ตัวรองหาเก้าหนึ่งเด้อบ่ต้องเอาเก้าหาหนึ่งเด้อบัดนี้
ห้าเก้าหนึ่ง
เพราะว่าอีกุ้งอีกุ้งตักขึ้นมานี่มันเป็นกุ้งเนาะ
ครับ
กุ้งมันเก้าหนึ่งมันบ่ตาย
อ่า
คือเลขเขาแล้วคืออยู่แล้ว
หาเก้าหนึ่งแล้วแม่เนาะ
ซักไปอีก เออหาเก้าหนึ่งเน้นโอตัวรอง อืมเน้นสุดๆคือสามเก้าห้าเด้อ
โอ้
เน้นสุดๆสามเก้าห้า
ครับผม
เบอร์รถเบอร์เบอร์ทะเบียนรถเฮา
อืม
อันนี้มันสิมีต่างประเทศอีกมันออกเด็กไงความนั่งคอยบอกเนาะ
ครับผม
แตกซะแท้ๆละมันไอ้หวยใหญ่เนี่ยแม่มั่นใจถ้ากันปันเจียวกับรถนี่แตกอีหลีได้มาหาเฮงหวดบางคนแท่งเว้าคักเนาะ
อื ม ครับผม
แม่นเอาซ้ำนี้เนาะล่ะบัดนี้
ของพ่อตัวไหนก่อนของพ่อน่ะ
เป็นทิศสองหกหนึ่งสองตัวเก้าน่ะนะเอาทิศสองน่ะนะ
โอ้ของพ่อ
เป็นจะทิศสองลงก็ได้
อ่าโอ
เพิ่น้เบิ่งนั่นล่ะแต่คลิปแรกเนาะชี้ก็ได้
โอ
อันนี้มันค้งสุดท้ายเขาก็ลงเขาว่าแล้วหนึ่งสองพะนะ
อืม
เราไปเห็น อิหยังบอกแล้วว่าโอ้เหรียญเราได้เห็นเหรียญเพิ่นโยนลงมาให้เราเป็นเป็นเหรียญที่เป็นทิศสองพะนะ
ครับผม
แม่นอันนั้น
อื
โอ้ยให้โชคดีให้
ม
ถือให้เฮงอีกเนาะให้เฮงทุกคนผู้ทายทำเนาะบัดนี้
ครับผม
<laughs> ให้เฮงเด้อ
เอาครับผมขอบคุณคุณแม่หลายครับ
จ้าจ้าเอาซ้ำนี่ล่ะให้โชคดี
เอาครับผมเนาะ
จ้าจ้า
ขอบคุณหลายๆครับผมเอาตามนั่นพี่น้อง ปูดำคำหมื่นพี่น้อง เนาะทะเบียนรถอีกแล้วพี่น้องฝันเกี่ยวยับไรออกย่ำนั่น เนาะ เน้นสามเก้าห้า ตัดเอาอยู่ห่างพี่น้องเก้าห้าสามห้าสามเก้า เนาะ อ่าจะได้สี่ตัวกัน หาลอตเตอรี่ไว้พี่น้อง สำหรับคุณพ่อคนฝัน สองหนึ่ง คุณพ่อว่าหันเพิ่นกับฝันเลยพี่น้องแม่นขึ้นกันเนาะหก หกขา สำหรับปูดำคำหมื่นโค้งสุดท้าย ฝากต้อนเข้ามาแล้วพี่น้องสองตัวแปดเก้า แปดหกหมายเลขโทรเพิ่น กาไว้พร้อม เรามีโชคมีหมานกันพี่น้องว่าหันเขาทั้งบนทั้งล่าง อ่าเขาทั้ง หกหกห้า เขาทั้งห้าเก้า เนาะเอาประมวลให้พี่น้องเนาะบ่หลายโตดอกสามเก้าห้า ตัวเน้นเน้นสามเก้าห้า ตัวเต็งเต็งตัวเต็งเพิ่นคุณคุณแม่ แล้วก็สองตัว สองตัวล่างอาจจะเป็นล่างได้พี่น้องก็คือแปด เก้า แปดหกครับ แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อ สรุปโค้งสุดท้ายก็ว่าได้ครับ ของปูดำคำหมื่นพี่น้อง อ่า ทะเบียนรถสี่ตัวพี่น้องแต่ว่าคุณแม่คนให้เน้นอ่าสามเก้าห้านี่แหละตัวสุดท้ายแล้วสองตัวคือแปดเก้า แปดหกครับ เนาะสุกๆหวานๆครับผมเอาร่ำร่ำรวยๆเป็นเศรษฐีด้วยกันครับผม สุกๆหวานๆทุกคน